สวัสดีค่ะ หลังจากกลับจากวัดแล้วนะคะ ก็ มากินข้าวต่อนะคะเพื่อนๆ หิวข้าวมากเลยนะคะ กินข้าวกับน้องหยก
อืม
เค็ม จืดนะ กินเค็มนะคะ มากินนะ ชอบกินไงหรอก ผัดกะเพราไข่เยี่ยวมานะคะ
อืม
คุยในวิดีโอ
อ๋อ
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวมา
อืม
วันนี้ไปไหนมาคะ
ไปกินข้าวกับยาย
อ๋อ อร่อย
นี่นาไปไหนมาลูก
ไปวัดตะโกมา
ไปวัด
พ่อ
ขับมอเตอร์ไซค์กันไป
คนไม่เยอะเหรอ คนไม่เยอะเหรอลูก
ไปกันแบบเยอะ
เยอะ
อ๋
สุดๆเลย
อ
มีคนเยอะ
เออ
เดินอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะปะนิด
อืม
คนเยอะ
ไอ้นู้นแม่กลับมาอยู่บ้านจะบวชแล้วใช่ไหม
จ้ะ
พ่อก็มา
มาหมด
เออ
เค็ม
ไม่เจอกันเลยสบายดีเนาะแม่อะ
สบายดี
เออ
ยังบ่นเก่งอยู่เหมือนเดิม บอกสิ บอกปานิด ตีกันทุกวันว่ะ หิวข้าวมากวันเนี้ย หิวข้าวมากเลยวันเนี้ย มีโรงทานแต่โรงทานไม่มี
อ้าวปกติเสาร์อาทิตย์เขามีนี่ลูก
มีแต่โต๊ะ มีแต่โต๊ะเปล่าๆ
เหรอ
ใช่
โอ้ย
มันก็กล่าวว่ามีโรงทาน
รู้ว่าไม่มีใครไปทำ
เอาเลยไปกินมั่ง โล้นหมดเลย
เออ
กลายเป็นที่ขายหวยไปแล้วปะนิด
เหรอ เออเออแปลกมันเป็นไปได้ไงวะ
มีแต่โต๊ะตั้งเปล่าๆ
อ๋อ
หนูไปตอน5:30อ่ะ ไม่มีอะไรมีแต่คนมาแบบ
แสดงว่าอย่างนั้นไม่อย่างนั้น
มานั่งพัก
อย่างนั้นไม่มีใครมาทำโรงทานหรอกงั้นนะลูก
น่าจะใช่นะปานิด
เออ
แล้วร้านค้ามัน ข้าวของแพงมากเลยนะคะ
ใช่ไหมเขาบอกข้าวแพงของแพง
ใช่ หนูเลยต้องมากินข้างนอกเนี่ยแพงมาก
เรามากินบ้าน
กลับมากินบ้านตัวเอง
หรือว่าเขามีร้านขายโรงทานถึงไม่เข้าไปทำ เพราะ
ร้านมีไม่กี่ร้านเองนะปานิด
เหรอ
อืม
เออ
ไม่มีร้านอะไรน่ากินเลยนะ
อ่าฮะฮะ
ร้านแบบบางทีก็เป็นร้านเช่าพระแล้วก็เปิดขายอาหารด้วยอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่า
มันดูไม่น่าเข้าอ่ะ
อ๋อ
มีอยู่ไม่สามสี่ร้าน
เหรอ
อืม แล้วก็แพงอย่างไอติมอ่ะตอนนี้ ไอติมที่เขาจะมีแบบราคามาอยู่แล้วใช่ไหมทางบริษัทอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ บวกหมด
เอากระดาษอ่ะ
แปะ
เขียนแปะแปะเพิ่มราคาขึ้นเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าทำเอง
ตอนแรกหนูกะว่าหนูจะไปกินโอ้โห หนูเห็นราคาแล้วหนู
โอ้โห
เอากระดาษแปะแล้วก็เขียน
หวยโอกาสเนาะลูกเนาะมันไม่ใช่
เอาปากกาเคมีอะเขียนเปลี่ยนราคาใหม่หมดเลยจากราคาที่ป้ายบริษัทเขาไอ้นี่มาให้อ่ะ
เออ ค่ะ
เขียนหมดเลย
โอ้ยิ่งขายดีขายได้เยอะมันก็ได้เยอะอยู่แล้วเนาะอืม
อืม ใช่ ปกติถ้าราคาปกติก็ขายได้เยอะอยู่แล้วเพราะคนเยอะ
ค่ะ
นี่บวกเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
โอ้เสาร์อาทิตย์เราไม่ได้คิดทำข้าวกล่องไปว่างเนาะ
โอ้โหวันนี้ขายดีแน่ๆคนเยอะมากเลย
เออ
เยอะสุดๆทางเข้าวัดอ่ะ
เราไม่ต้องขายแพงไงลูกนะ
ใช่เนาะ
กล่องที่เราเคยขาย30เราก็เหลือแค่25ก็พอ
แล้วก็ไปตั้งโต๊ะเอาไปนิดเพราะว่าคนตรงหน้าวัดอะตรงทางเข้าวัดอะ ตรงที่จอดรถก่อนถึงวัดมันจะมีโรงเรียนอะไรอะเต็มไปหมดเลย
อ่าฮะ เหรอ เพราะว่า ค่าเช่ามันแพงใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อาศัยขายแบบ
อาศัยขายข้างนอก
อาศัยขายข้างนอกแล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองอ่ะ
พวกน้ำ
ยืนกินอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่าแต่ว่าข้าว
ใช่ เขาก็ไปนั่งพักกันนะนั่ง
เราไม่แพงอ่ะแต่ว่า
ไปนั่งพักกินกันนะ
ตามอัธยาศัยอ่ะที่เราไม่มีที่นั่งให้กินอ่ะ
ข้างในไม่มีอะไรกินหรอกปะนิด
เออ
มันจะมีตลาดข้างนอก
ไม่ได้ไปดูทีหลายสิบปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นกรรมการวัดก็ไม่ค่อยมีตั้งแต่หลวงพ่อยังแข็งแรงอยู่นู่นไป
อืม
บอกหลวงพ่อไม่รับแขกเราก็เลย
ตอนนั้นยังตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยมั้งปะนิดตอนเนี้ยโอ้โห
ไม่ไปเลิก เราก็ ลูกยังไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
วัดอลังการมากเลย
เออ15 ปีได้แล้วมั้งลูก
ค่ะ หนูเข้าไปไม่ถูกเลยหนูงงไปหมดเลย
ใช่ไหมอ่ะ
เพราะตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเป็นวัดโล่งๆเล็ก
ไม่มีอะไรเลยอ่ะค่ะห้ามีถนนเข้าไปแล้วก็เจอวัดเท่านั้นเองเล็กๆอ่า
ๆเป็นซุ้มโบสถ์ เป็นซุ้มโบสถ์แล้วเราก็เข้าไปไหว้ข้างในอ่ะเล็กๆอ่ะตอนนี้โอ้โหใหญ่
อ่าฮะ เออศาลาทรงไทยเขาทำหมดแล้วเหรอ
อลังการ ใช่ ทำหมดแล้วค่ะศาลาน้ำกลางน้ำอ่ะ
เหรอ อ่าที่ว่าพังอ่ะสร้างแล้ว
ทำใหม่หมดแล้วเราก็มีรูปเป็นพญานาคสองตัวเอาหัวมาชนกัน
อ่าฮะฮะ
แล้วก็เป็นทางเข้าเข้าไปในศาลา
อ่า แต่ไม่ทำแบบเดิมใช่ไหม
แบบเดิมหนูไม่รู้ว่าเป็นยังไงปะเนี่ยแบบเดิมเขาทำ
เขาทำแบบเหมือน เหมือนศาลาของ พระ ดีขึ้นมา มันจะทำเหมือนแปดเก้าเหลี่ยมอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงเก้าเหลี่ยมของพ่อหลวงเราไงทำแค่แปดเหลี่ยมพอทำเสร็จก็พังเลยฟ้าผ่า
อืม อืม อันนี้ทำเป็น อืม ก็เลยไม่ทำไม่ได้เลย
ฟ้าผ่าจ้าก็เลยไม่ทำ
อันนี้ก็เป็นศาลากลางน้ำเฉยๆแล้วก็เป็นทางเข้าแล้วก็เป็นรูปพญานาค
ธรรมดา มีพญานาคโอเคแสดงว่า
สองหัวแค่นั้น
ใช่
ค่ะ
ต้องเปลี่ยน
ทำแค่นั้น
อ่าเปลี่ยนแบบ
ใช่
เปลี่ยน
อืม
จะได้เป็นแปดเหลี่ยมลูก
อืม
แปดเหลี่ยมเดินรอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า แล้ว พอสร้างเสร็จแล้วฟ้ามันผ่า
อืม
แล้วมัน กองรวมกันหมดเลยลูกข้างบนข้างล่าง
อืม
ทั้งหลัง
คือล่มไปทั้งหลังเลยใช่ไหมคะ
ลงทั้งหลังเลยลูก
อืม
ครั้งแรกอ่ะหนูนึกภาพออกไหมประมาณเดือนกว่าเกือบ 2 เดือนที่พายุบ้านเราเข้าทีแรกเลยนะที่ลมแรงๆอ่ะนั่นแหละ
อันนี้เหมือนทำใหม่เพราะว่ายังใหม่อยู่เลย อืม ไปเลย
อ่าไปเลยเสร็จพอดีเลย
อันนี้ทำใหม่แล้ว
ใหม่
ทำใหม่เป็นแบบที่หนูบอก
ทำใหม่แบบใหม่
รถใหญ่เข้ายากป่ะเนี่ยใครเอามอเตอร์ไซค์ไปโชคดี
อ่า ใช่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามีมอไซค์ไปสะดวก
รถใหญ่ต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ ตอนที่ข่าวที่ว่าตอนวัดซึกวัดซึกอะไรอ่ะ
อ๋อ
ที่จะทำอะไรกันนั่นแหละ ว่าไปจองพระจองอะไรกันนะ
อยู่ตรงไหนปะเนี่ย
เหมือนกันก็ว่าเลยหลวงพ่อรวยวัดซึก
อืมอืมเคยเห็นอยู่เหมือนกันนะ
ได้ยินแต่ชื่อแต่ยัง ไม่เคย
น่าจะเลยไปตรงคอสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปอ่ะ
เออเออเออเลยวัดหลวงพ่อไปนะ
ใช่ มันจะมีทางแยกเข้าไป
ก็ไปวัดหลวงพ่อรวยครั้งหนึ่งวัดหลวงพ่อเสาไป เผาท่านใช่ไหมวัดหลวงพ่อเสา อ่า ไปวัดหลวงพ่อรวยวัดหลวงพ่อเสา แล้วไปวัดสุนทร วัดวิมลสุนทรอ่ะนะลูกนะทอดกฐิน
อ๋อ
แถวนั้นนะแค่นั้นนะ เออ
หนูเคยไปตั้งแต่แรกๆเลยอะค่ะที่หลวงพ่อรวยมรณภาพครั้งแรกเลยเราไปตั้งแต่ยังไม่มีอะไร
แต่หลวงพ่อรวยไปครั้งแรกที่ว่าท่านยังไม่มรณภาพนะ
อืม
ตั้งแต่ท่านดังมานี่
แต่ว่าท่านไอ้นี่แล้วท่าน
จนหมดท่านมรณภาพก็ยังไม่เคยไปอ่า
อืม
เมื่อก่อนป้าอยู่บางพีอ่ะสมุทรปราการอ่ะไม่ อยู่นี่ไม่เคยได้ยินชื่อแล้วไปอยู่นู่นไม่เคยได้ยินชื่อไปอยู่นู่นมาได้สักประมาณปี รู้สึกจะ57 5 56 57แถวนู้นเขาบอกว่าอยู่แถววัดใกล้วัดหลวงพ่อรวยไม่ได้อะไรเหรออะไรมันมีเหรอ
อ๋อ
ป่า
เพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยดัง
เออถามเขาว่ามีเหรอ ไม่เคยนี่ฉันไม่เคยทำอะไรเราก็ว่างี้เนาะเพราะว่าเคยไปหาครั้งหนึ่งไม่ได้ทำอะไรว่างี้
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าโอ้ยเขาดังจะตายอะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้เราก็เลยฟังฟังมาก็เลยรู้มาเรื่อย
นี่เห็นกัน เห็นเขาประกาศว่า สำนักงานท่องเที่ยวเขามาจดทะเบียนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้ว
ๆอืม
เห็นเจ้าหน้าที่วัดเขาประกาศ
อ๋อเหมือนขึ้นเป็นจดเป็นวัดหลวง
ใช่ขึ้นจดทะเบียนเป็น
เป็น เป็นจดทะเบียน
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอะไรประมาณนั้นน่ะปนิด
อ่าฮะฮะ สิ่งเรียนรู้
เขามาเมื่อวานมั้งเห็นทางวัดเขาประกาศว่าเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวเขามาเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งเข้ามา
ใช่ แต่ว่าเขาบอกว่าน่าจะจดทะเบียนแล้วล่ะ
เสียผลประโยชน์
อืม
ไม่ดีหรอก
อืม
เออถ้าเขาเข้าเป็นจดนะเป็น เข้าเป็นทางวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนะ พวกนี้มันจะมีผลประโยชน์
อืมนี่ต้องเสียอยู่แล้วนะ
เออ ต้อง อืม
ต้องนี่นั่นอยู่แล้วอะนะ
ปกติเราเคยเป็น เอกชนของเราเองอ่ะเป็นอภิสิทธิ์ของเราเองนี้เราต้องทำอะไรต้องขึ้นหลวง
ใช่ใช่ทำอะไรผิดก็ไม่ได้เนาะ โดนถอนโดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นี่เนาะ
อ่าคณะกรรมการเขาไม่ได้ศึกษาตรงนี้
อืม
มัน <coughs> มันก็ดีอย่างก็เสียอย่างนะ
เผ็ดมาก โอ้โห แบตโทรศัพท์ เกลี้ยงตับเลย เปิดไม่ติดเลยทีนี้ อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วแค่นี้ก่อนนะ กลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบาย